ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์พรชัยยศนะคะนำชัยเจริญพรนะคะและเบรกนี้เป็นเบรกสุดท้ายแล้วค่ะ เรายังพูดถึงในเรื่องราวของชาวราศีลัคนาชาวราศีธนูและลัคนาราศีธนูนะคะดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะยังเป็นพิธีกรเบรกนี้อยู่ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะพูดถึงในเรื่อง ดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์นะคะและเมื่อสักครู่ในเรื่องกิจกรรมของสมาคมนะคะมีหลากหลายเลยตอนนี้เป็นออนไลน์หมดแล้วนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็สามารถเข้าไป กดไลค์แฟนเพจของท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญแล้วก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ย้อนรับชมนะคะได้เลยนะคะ ขณะนี้นะคะอาจารย์ได้เปิดสอนออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ขณะนี้สอนวิชาอะไรบ้างคะ
ครับ เปิดสอนออนไลน์ ปกติเนี่ยนะครับที่ผมเปิดสอนก็คือวิชาฮวงจุ้ยกับโหราศาสตร์จีน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าความรู้โหราศาสตร์ไทยก็ มีบ้าง
ด้วยเรียนอาจารย์มีความสามารถหลากหลายนะคะมีหลายวิชาด้วยเช่นกัน
คือโดยหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผมเรียนกับท่านอาจารย์พิญโยมาตั้งแต่ปี 45 46 นะฮะแต่ว่าด้วยจังหวะโอกาสเนี่ยมีได้ใช้โหราศาสตร์จีนเยอะกว่าเลยเป็นอาจารย์ที่สอนโหราศาสตร์จีนกับเบอร์หยี่สีเถียวกับสอนวิชาฮวงจุ้ยมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ก็ตอนนี้เปิดสอนเห็นว่าเปิดสอนออนไลน์อยู่
ใช่ครับเปิดสอนออนไลน์อยู่ครับก็สามารถสมัครเรียนได้ที่ทางสมาคมนะฮะ
ค่ะก็โทรสอบถามทางสมาคมได้เลย
โทรสอบถามทางสมาคมแล้วก็ทางสมาคมก็จะมีตารางเรียนออนไลน์
ค่ะ
มาให้นะครับ
ค่ะ ทางโครงการป้อมปราบ ศัตรูพ่าย
ผมสอน
หรือว่าสาขาไหนคะ
ทั้งโครงการของทั้งทางป้อมปราบและทางบางขุนนนท์เลยครับ
วัดราชนัดดา บางขุนนนท์ด้วยนะคะทาง
ใช่ครับผมสอนทั้งสองที่นะครับ
ค่ะ นะคะค่ะอันนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะคะแล้วก็หลากหลายศาสตร์วิชาตอนนี้ก็มีปรับเปลี่ยนเป็นออนไลน์หมดแล้วสามารถติดต่อทางเบอร์หน้าจอของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะคะนี่เป็นกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเราไปต่อกันที่ดาวบาปเคราะห์อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลอขวัญของดาวพระเสาร์คือดาวพระราหูนั่นเองนะคะขณะนี้เนี่ยพระราหูเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะเป็นภพอรินะคะ
อืม
พระราหูมาจากเจ้าเรือนสหัชชะนะคะอาจารย์ได้บอกความหมายไปแล้วสหัชชะเนี่ยเป็นสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะไปอยู่ภพอริอริเนี่ยปัญหาอุปสรรคหนี้สินศัตรูคู่แข่งนะคะเป็นนิดด้วยนะคะอาจารย์แล้วตรงนี้เนี่ยได้จุดที่ดีด้วยนะคะก็คือทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าราหูขันธพลนะคะแต่
อืม อ่า
ในความหมายนะคะสหัชชะไปอริต้องระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับคำว่าอริคนส่วนใหญ่จะแปลว่าศัตรู นะฮะแต่ราหูเนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
และเป็นสาชาไปอริแต่ในอริทางโหราศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าศัตรูนะฮะแปลว่าการแก้ปัญหา นะฮะเพราะนั้นตอนนี้คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าดาวสหชาไปคือเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาสังคมเยอะมากและอย่างหนึ่งดาวประจำตัวของราศีธนูเป็นดาว
ค่ะ
อย่างที่บอกเป็นดาวพฤหัสราหูเป็นดาวอายุนะฮะเป็นดาวอายุแปลว่าตอนนี้คนราศีธนูต้องมีความอดทนสูง
พฤหัส ค่ะ
ในการใช้เวลายาวนานคำว่าอายุนี้แปลว่ายาวนานในการใช้เวลายาวนานแก้ปัญหาต่างๆของสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นตอนนี้พวกครูบาอาจารย์พวกแพทย์พวกหมอเลยต้องมีความอดทนสูงมากแล้วก็ใช้เวลายาวนานในการแก้ปัญหาสังคมต่างๆนะฮะซึ่งราหูเป็นธาตุลมสังคมเนี่ยอยากจะให้อะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้โดยเร็วแต่โดยดักเราราหูเป็นอริเนี่ยมันแปลว่าแก้ปัญหา
ค่ะ
เขาเรียกอะไรแก้ปัญหาไม่ได้เร็วดังใจคน
ค่ะ
นะฮะหรือไม่ได้เร็วตามอารมณ์คนนะครับแต่ว่าในลักษณะนี้ก็คือในวงการแพทย์หรือวงการครูบาอาจารย์วงการหมอเนี่ย นะฮะก็ต้องออกมาแก้ปัญหาในเรื่องปัญหาต่างๆของสังคมหรือแก้อริของสังคมนั่นแหละเขาเรียกอริของสังคมหรือความรู้สึกที่ไม่ดีของสังคมในค่อนข้างอีกหลายปีเลยนะผมว่าอีกหลายปีหรือค่อนข้างนาน
ค่ะอ่ะ
นะฮะก็ต้องมีเขาเรียกว่าพวกวงการแพทย์วงการครูคงมีอิทธิพล
ค่ะ ค่ะ
ต่อคนละเขาเรียกอะไรมีอิทธิพล ค่อนข้างนานสำหรับคนราศีธนูในการ ช่วยดูแลปัญหาต่างๆในสังคม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนะคะราหูคันธพลนะคะก็หมายถึงว่าแก้ปัญหาสำเร็จนั่นเอง
ก็คือแก้ปัญหาสำเร็จแต่ว่าต้องใช้ความอดทนค่อนข้างยาวนาน
สูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในจุดที่เป็นภพเรือนที่ตกอริเนี่ยสหัชชะตกอริก็ต้องระวังมีปัญหากับคนในสังคม
เขาเรียกคนในสังคมก่อปัญหาให้
ด้วยเช่นกัน นะคะ
นะฮะก็คือแต่ปกติดาวพฤหัสไม่ต้องกลัวปัญหาไม่ได้กลัวปัญหาสังคมอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์เวลาสอนหนังสือเด็กเด็กส่วนใหญ่ก็ขอปัญหาครูบาอาจารย์อยู่แล้วแหละนะฮะเพราะนั้นสำหรับคนราศีธนูนะฮะแล้วบวกกับดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสพอราหูมาอยู่ภพอรินะฮะ80%จะดีเพราะว่าครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คอยแก้ปัญหาสังคมหรือคอยดูแลสังคม
ชอบช่วยเหลือ ค่ะ ค่ะ สนับสนุน
อยู่แล้วเพราะนั้นพอมาอยู่ในภพนี้เพราะนั้นเลยถือว่าเป็น
ค่ะ
คนราศีธนูนะฮะค่อนข้างเป็นคน โชคดีเขาเรียกว่าอะไรครับทำงานแก้ปัญหาสังคมแล้วคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
นะคะอันนี้เป็นอิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งพระราหูนะคะจะอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะไปจนถึงวันที่
นะฮะ
30 มีนาคม 2565 นะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะดาวพระมฤตยูนะคะที่อยู่มายาวนานกว่าพระราหูแน่นอนอยู่ที่ราศีเมษนะคะมาแล้วตั้งแต่ปี 2559 พระมฤตยูเองเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมเช่นกันนะคะก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะมาอยู่ภพปุตตะราศีเมษสิ่งที่เจอนะคะซึ่งสหัชชะมาปุตตะแต่เมื่อเป็นดาวพระมฤตยูไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะที่ผ่านมาเจออะไรบ้างคะสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์
คือดาวมฤตยูเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าดาวยม นะฮะคำว่ายมเนี่ยก็คือดาวความตายหรือยมราชและคราวนี้เนี่ยมาอยู่ในภพบุตตะ บุตตะเนี่ยนะครับแปลว่าอะไรฮะ บุตตะแปลว่าเด็ก นะฮะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแปลว่าบริวารก็ได้นะครับใน ในหลักโหราศาสตร์พอมาอยู่ในราศีธนู
ในภพเรือนนะคะค่ะ
นะฮะพอมาเป็นบุตตะในราศีธนูนะฮะอยู่ราศีเมษเพราะนั้นคนดาวพฤหัสเนี่ยและราศีเมษกับธนูตีกฎเป็นธาตุไฟ เพราะนั้นโดยหลักเนี่ยณหลายปีนี้เลยใช้คำว่าหลายปีอ่ะผ่านมาตั้งแต่
ค่ะ
5-6 ปีเพราะมนุษย์ยูสถิตอยู่7ปี
ค่ะ
นะฮะ คนราศีธนูเนี่ย ค่อนข้างต้องแก้ปัญหาให้ลูกหลานบริวารเยอะแล้วเรียกว่าอะไรลูกหลานบริวารค่อนข้างมีปัญหา
ค่ะ
ทำให้คนราศีธนูเนี่ย เปลืองเนื้อเปลืองตัวเยอะดีกว่าหรือเขาเรียกเสียชื่อเสียงเสียอะไรเยอะมากข้อที่1ข้อที่2นะฮะหรือถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการเป็นอะไรอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
7-8 ปีเนี้ย โอ้โหลูกน้องเข้าเข้าออกออกเป็นว่าเล่น
อ่า
หรือหาลูกน้องบริวารมาทำงานยาก
ค่ะ
นะฮะหรืองานอะไรที่ยกตัวอย่างเช่นพวกงานก่อสร้าง เวลาจะทำงานเนี่ยก็หาคนงานไม่ได้หรือเขาเรียกว่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไร
ค่ะ
ต้องทำงานลุยเองมากกว่าลูกน้องบริวาร7ปีเนี่ยใช้คำว่า 7-8 ปีเนี่ยคนราศีธนูจะมีปัญหาด้าน
บริวาร
บริวารหรือบริวารก่อเพศภัยให้ค่อนข้าง เยอะหรือบริวารทำให้เดือดร้อนค่อนข้างเยอะ
อ่า
ในลักษณะนั้น
ค่ะก็ ชาวธนูนะคะยังต้องเจอปัญหานี้นะคะไปจนถึงวันที่นะคะ8กรกฎาคม 2565 ก็เตรียมวางแผนตรงนี้ให้ดีละกัน
อ่า
นะคะ อาจารย์คะแต่ขณะนี้เนี่ยเราพูดกันถึงดาวรายปีกันไปแล้วเรามาดูดาวรายเดือนกันบ้าง จุดโดดเด่นนะคะ
อืม
ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ที่อยู่ที่ราศีกันพระพุธเนี่ยเพิ่งโคจรย้ายราศีเองนะคะพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนีและเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะคะมาสถิตที่ราศีกันนะคะเป็นภพกัมมะเป็นเกษตรด้วยนะคะ
อืม
มาตรฐานดีทีเดียวนะคะร่วมกับพระศุกร์ด้วยเนี่ยพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนอริแต่เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องกัมมะกับปัตตนิตอนนี้เนี่ยมีจุดโดดเด่นอะไรบ้างคะอาจารย์
คือต้องเข้าใจนะฮะเขาเรียกว่ากรรมะปัตตนิแล้วก็มีดาวอาลิที่เป็นดาวการเงินมาอยู่ ซึ่งมันค่อนข้างสอดคล้องกันว่าคนราศีธนูต้องแก้ปัญหาต่างๆการเงินถึงจะดีและกรรมะนะฮะดาวกรรมะแปลว่าช่วงนี้คนราศีธนูเนี่ยอยู่ๆก็คิดฮึดสู้อยากจะหางานใหม่ๆทำหาโครงการใหม่ๆหรือคำว่าดาวพุธพุธแปลว่าการสื่อสารมันไม่ใช่แปลว่าการสื่อสารอย่างแต่หมายถึงเอกสารสัญญาคืออยู่ๆคนราศีธนูก็จะมีเขาเรียกอะไร มีงานเข้าเยอะได้เซ็นเอกสารสัญญาสำเร็จโดยเฉพาะเอกสารสัญญาทางธุรกิจและการเงิน ที่เรียกว่าหรือมีการแก้ปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาธุรกิจและการเงินสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์ก็แปลว่าการเงิน
ค่ะ
นะฮะดาวพุธก็แปลว่าเอกสารสัญญามาจากอลิ นะฮะมาจากอริแล้วมาเป็นดาวกัมมะนะฮะก็คือเขาเรียกอะไร
ค่ะ
คนราศีธนูค่อนข้างมีทางออกในช่วงเดือนนี้นะฮะในช่วงเดือนนี้คืออยู่ๆ20
ค่ะ
กว่าวันเนี้ยก็มีทางออกทางด้าน เอกสารสัญญาต่างๆคือเกิดความคิดที่เขาเรียกอะไรเป็นผลดีกับตัวเองในด้านการเงินและการงาน
ค่ะอ้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวคู่นี้ให้คุณในเรื่องการเจรจาติดต่อในเรื่องการทำนิติกรรมสัญญาการเจรจาต่างๆในเรื่องงานกับคู่หุ้นส่วน
อืมฮึ ในเรื่องงานใช่กับคู่เขาเรียกมีสัญญาหุ้นส่วนที่ดี
นะคะ ที่ดีแล้วก็ยังได้ดาวคู่ธาตุน้ำด้วยนะคะไปสถิตในธาตุดินราศีธาตุดินซึ่งเป็นธาตุที่เกื้อหนุนกันด้วยเช่นกัน
อ่า ใช่เพราะว่าน้ำกับดินเนี่ยเป็นธาตุที่พอเกื้อหนุนกันแล้วมักจะอุดมสมบูรณ์
ค่ะอ้าวเพราะฉะนั้น
นะเพราะนั้นคนราศีธนูจึงค่อนข้าง
ค่ะ เป็นช่วงที่ดี
เป็นช่วงที่ดีในช่วง 20กว่าวันนี้
ในเรื่องงาน ค่ะเอาเราไปดูกันดาวรายเดือนดาวพระอังคารกันบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะเป็นภพสุภะนะคะอังคารเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะและมาจากเจ้าเรือนวินาศ
อือฮึ
ยังร่วมและกุมกันกับดาวพระอาทิตย์ด้วยซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะคะแถมยังมีดาวพระเกศนะคะอาจารย์เป็นอย่างไรช่วงนี้ต้องระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
อือฮึ ปกติอะดาวมฤตยูอยู่ราศีอยู่บุตตะคนราศีธนูก็แย่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้พอมาอยู่แล้วยังเป็นดาวบาปประเคราะห์ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยก็มาจากภพบุตตะเนี่ยฮะมาอยู่ในราศีสิงห์ เพราะนั้นตอนนี้คนราศีธนูถึงแม้จะดีในเรื่องการเงินเอกสารสัญญาแต่ว่าก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองอยู่ดี
ค่ะ
เพราะว่าดาวคู่ที่เป็นศัตรูมาอยู่ด้วยคือไว้ใจลูกน้องบริวารไม่ค่อยได้อะนะฮะหรือเขาเรียกอะไร ถ้าไม่ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองอะลูกน้องบริวารหรือคนรอบตัวค่อนข้างทำให้ตัวเองอะ เสียหายทางด้านการงานและชื่อเสียงเยอะ
อืม
นะฮะหรือถ้าไม่เสียหายทางด้านการงานชื่อเสียงเยอะนะฮะคนราศีธนูช่วงนี้ จะเจอตำรวจบ่อยเพราะนั้นขับรถขับลาอะไรไปไหนเองในช่วงนี้ก็ระวังเรื่อง เขาเรียกอะไรพวกคดีความบ่อย
ค่ะ
ในลักษณะนั้นดีกว่าแต่ถ้าคนราศีธนูนะฮะแล้วก็โครงการต่างๆของคนราศีธนูหรืองานอะไรต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่ามาจากแดนไกลมากกว่าแดนใกล้
ค่ะ
นะเพราะว่าดาวสองดวงนี้มีอิทธิพลดีตรงที่ว่าถ้าทำงานแดนไกลอังคาร กับอาทิตย์ไม่ได้เป็นแค่คู่ศัตรูอย่างเดียวแต่ยังเป็นคู่ส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
ของชื่อเสียงและการงานด้วยนะฮะแต่ว่าชื่อเสียงการงานคุณต้องมาจาก
ค่ะ
ต่างถิ่นต่างที่
ค่ะ
มากกว่าทำงานในถิ่นในที่เพราะนั้น คนราศีธนูถ้า อยู่ในที่ไกล คบคนไกลตัวในช่วงนี้จะดีกว่าคนใกล้ตัว
ค่ะก็ถือว่าเรียกได้ว่าทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีคนที่ไกลติดต่อมานะคะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
และตรงนี้เนี่ยอังคารที่อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยยังเป็นดาวยงยศอีกด้วยนะคะแล้วพระอาทิตย์ก็เป็นเกษตรอันนี้เป็นจุดดีนะคะอีกสักนิดนึงนะคะอาจารย์
อือฮึ
เรามาดูที่มุมเล็งซึ่งมีพระพฤหัสบดีเนี่ยเล็งกับดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์คู่นี้ให้คุณอย่างไรคะอาจารย์
อือฮึ คือจริงๆอ่ะปกติอังคารอาทิตย์อยู่ด้วยกันเป็นคู่ศัตรูแต่ตะกี้ผมบอกว่าไม่ได้ร้ายเสมอไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีดาวพฤหัสเล็งซึ่งดาวพฤหัสเป็นคู่สมพลกับ อังคารเป็นคู่มิตรกับดาวอาทิตย์เพราะนั้นถ้าเราใช้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
ความสามารถหรือเขาเรียกว่า ประสบการณ์เก่าที่เคยผ่านมาหรือความรู้เก่าๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ต้องเหนื่อยทำด้วยตัวเองนะครับต้องเหนื่อยทำด้วยตัวเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนราศีธนูจึงเรียกว่ายังดีอยู่
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่นะฮะยังดีอยู่ยังทำอะไรได้ค่อนข้างดีอยู่แต่ต้องพึ่งพาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ให้มาก
ให้มากมากที่สุดเท่าที่มากได้และพึ่งพาความรู้ของตัวเอง นะฮะคือต้องใช้ประสบการณ์ความรู้อย่าไปทดลองทำอะไรใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นภาพรวมของราศีธนูนะคะถือว่าอาจารย์จะสรุปภาพรวมในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้ไหมคะอาจารย์สรุปสักนิดหนึ่งค่ะ
คือคนราศีธนูพอในช่วงนี้นะครับใช้คำว่าในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไป
ค่ะ
จนถึงประมาณ กุมภาปีหน้า
ค่ะ
นะฮะคือในช่วงที่ดาวกำลัง
ค่ะ
ยกหน้ายกหลังอยู่เนี่ยคนราศีธนูสามารถลงหลักปักฐานในธุรกิจใหม่ๆได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ต้องกู้เงินคือดึงทรัพย์สินการเงินเก่าๆของตัวเองมาเป็นรากฐานในการทำได้หรือเริ่มต้นปักหลัก
ค่ะ
ปักฐานใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ได้ในธุรกิจของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะถือว่าดี
นะถ้าคนที่คิดจะอยากจะออกมาทำอะไรเอง
ค่ะ ก็สรุปภาพรวมว่าชาวธนูต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆในเรื่องการลงหลักปักฐานในเรื่องอาชีพนะคะค่ะวันนี้นะคะได้รับความรู้นะคะจากอาจารย์พรชัยยศนำชัยเจริญพรนะคะเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกท่านนะคะและขอขอบพระคุณนะคะทางท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะและขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญและดร.วรรธิดาสงขาวนะคะที่ให้พวกเราสองคนได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะก็ขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงและไร้โรคนะคะแล้วก็วันนี้นะคะขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ